คือโตเจ้าของเนี่ยค่ะเฮ็ดงานประจำมันก็บ่ได้ตอบโจทย์ว่าเฮาสิได้เฮ็ดงานอยู่ตลอดจนว่าเฮาเฒ่าเฮาแก่เนาะค่ะเฮาก็เลยเริ่มคิดว่าเฮาน่าจะมีรายได้เสริมตอนแรกอะค่ะว่าจะเลี้ยงเฉพาะปูอย่างเดียวกว่าปูจะได้ขายเฮาก็เลยเริ่มคิดว่าเลี้ยงหลายๆอย่างผสมกันก็เลยได้เลี้ยงปลาหมอเลี้ยงหอยเลี้ยงกบเลี้ยงกุ้งฝอยอะค่ะส่วนปูก็จะมีแตงกวาถั่วฝักยาวพริกกล้วยจะพยายามให้มีทุกอย่างได้ขายทุกอย่างนะคะมื้อนี้บ่ได้ขายอันนี้มื้อนึงก็ได้ขายอันนึงอย่างเงี้ยค่ะเกษตรผสมผสานเนาะค่ะเจ้าเข้ามาในฟาร์มเนี่ยเจ้าบ่เอาอันนึงเจ้าก็ต้องเอาอันนึงล่ะเจ้าบ่อยากกินกุ้งเจ้าก็อยากกินหอยบ่อยากกินหอยเจ้าก็อยากกินปูบ่อยากกินปูก็อยากกินปลาเฮาก็สามารถมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาก็พอได้กินได้ใช้แต่ว่าอย่างน้อยคือบ่ได้ซื้ออะค่ะที่เหลือก็ขายก็ได้อยู่ค่ะมื้อนึงก็บ่ต่ำกว่า300มื้อใดมีเวลาหลายก็ได้เป็นพันอยู่ค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อเบญจวรรณ ตออ้นเนาะค่ะเป็นเจ้าของฟาร์มหนองสะแบงบ้านนาฟาร์มค่ะฟาร์มตั้งอยู่บ้านเลขที่156หมู่3ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ความเป็นมาของสวนเกษตรผสมผสานครับ
ค่ะตอนแรกคือตัวเจ้าของเนี่ยค่ะเฮ็ดงานประจำการเฮ็ดงานประจำมันก็บ่ได้ตอบโจทย์ว่าเฮาสิได้เฮ็ดงานอยู่ในบริษัทนั้นตลอดจนว่าเฮาเฒ่าเฮาแก่เนาะค่ะ เฮาก็เลยเริ่มคิดว่าเฮาเริ่มหันหา ที่สิ่งที่มันจะยั่งยืนว่ามันสามารถที่จะตอบโจทย์เฮาได้ ว่าเป็นการเฮ็ดงานประจำคือเช้ามาไปทำงานเย็นกลับมาอย่างเงี้ยค่ะเฮาก็เลยมองคิดว่าเฮาน่าจะมีรายได้เสริมเพื่อบางเทื่อเฮาอยากจะออกจากงานประจำแต่เฮาก็เลยไปเบิ่งใน YouTube อะค่ะเบิ่งว่า เขาเจ้าเลี้ยงปูเขาเลี้ยงในกระชัง เป็นตารายได้ดีเนาะเสียค่ะเฮาก็เลยลองเบิ่งลองเลี้ยงในกระชังบ่ประสบความสำเร็จ คือปูตายเฮาก็เลยเริ่มมาหันมาเบิ่งว่าเลี้ยงบ่อดิน ตอนแรกอะค่ะว่าจะเลี้ยงเฉพาะปูอย่างเดียวเลี้ยงในบ่อดินนะคะเลี้ยงเฉพาะปูเฮาก็เลยมาคิดว่าถ้าเลี้ยงเฉพาะปู กว่าปูจะออกลูกกว่าปูจะเริ่มกว่าปูจะได้ขาย มันน่าจะช้านะคะเฮาก็เลยเริ่มคิดว่า เลี้ยงหลายๆอย่างผสมกันก็เลยได้เลี้ยงปลาหมอเลี้ยงหอยเลี้ยงกบ เลี้ยงกุ้งฝอยอะค่ะบ่ได้ขายอันใดก็ขายอันนึงล่ะแต่ละมื้ออะค่ะแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้เนาะค่ะเป็นพื้นที่นา พื้นที่หม่องนี้เราจะเฮ็ดนาทั้งหมด พื้นที่ตรงนี้มี8ไร่8ไร่นี่จะเป็นไร่นาไร่เดียวเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้พอเราตัดสินใจเฮ็ดเราก็เลยได้เริ่มให้แมคโครมาขุด แมคโครมาขุดคลองขุดคลองอ้อมแล้วก็บริเวณข้างในอะค่ะ เราใส่กระเบื้องอ้อม กระเบื้องอ้อมเป็นหยังเราถึงใส่กระเบื้องหลายขนาดนี้ เพราะว่าเราได้เลี้ยงปู เราได้เลี้ยงกบเราได้เลี้ยงหอยอะค่ะเราเลยได้ใส่เพราะว่าเราต้องการแบ่งล็อกแบ่งให้มันเป็นอยู่เป็นโซนไผโซนมันนะคะก็เลยต้องได้ใส่กระเบื้องในการล้อมหลายเพิ่นว่าห้วยนาดีๆคือสิเฮ็ดไปทั่วแท้
ครับ
มันบ่แม่นเด้ว่าซั่นเอ้ามันก็สิแม่นอยู่ล่ะ บ่แม่นผู้อื่นล่ะค่ะครอบครัวเราก็เว้าคือกันพ่อก็บ่อยากให้เฮ็ดพ่อก็ย้านเราเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นงานเกษตรซึ่งเราบ่เคยเฮ็ดเกษตรเราบ่เคยเฮ็ดนา เราเรียนจบมาเราไปเฮ็ดแต่งานประจำเราใช้ชีวิตตั้งแต่อยู่ในออฟฟิศเป็นลูกจ้างเขาอยู่ตลอดเวลาเช้ามาตื่นไปเฮ็ดงานแลงมากลับบ้านเพิ่นก็บ่ค่อยเห็นดีนำแต่ว่าพอหลังจากที่ พาเพิ่นไปเบิ่งว่าของคนนี้เขาเฮ็ดจั่งซี้ของคนนี้เขาเฮ็ดจั่งซี้เด้พ่อ เพิ่นก็เห็นดีนำเพิ่นก็ช่วยเราเฮ็ดนะคะพอหลังจากที่เราเปลี่ยนพื้นที่นาเนาะค่ะ เปลี่ยนพื้นที่นามาเฮ็ดแบบนี้ ภายใน1ปี มันมีแต่ความเขียวความ อุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวถ้าแตะกอนนะคะถ้ามองไปแตะกอนพุ่นล่ะช่วงมิถุนาเนาะค่ะเริ่มเฮ็ดข้าวพฤษภามิถุนาเริ่มมีฝนมาถึงจะได้เฮ็ดข้าว บริเวณนี้ก็ถึงจะเขียวแต่ตอนนี้เนี่ยค่ะมันก็มีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเราอยากกินปลาก็ได้กินเราอยากกินปูเราก็ได้กินแต่ก่อนนี่หาตองกล้วยสิหมกปลานี่ยังบ่มีเด้ค่ะแต่ตอนนี้นี่โอ้มีหลาย <laughs> ทั้งปีทั้งกล้วยอะค่ะก็ดีขึ้นนะคะ
ปัจจุบันปลูกหรือว่าเลี้ยงสัตว์นี่อิหยังแหน่ครับ
ตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่หลายอย่างอยู่ค่ะอยู่ในฟาร์มแต่ว่าหลักๆนี่ก็สิมีปลาหมอ กุ้งฝอยหอยขมปูนาแล้วก็กบปลากดเหลืองค่ะที่เป็นหลักๆในฟาร์มส่วนปลูกหลักๆล่ะค่ะก็จะมีแตงกวาถั่วฝักยาวพริกกล้วยคือเฮาเนี่ยจะพยายามให้มีทุกอย่างได้ขายทุกอย่างนะคะมื้อนี้บ่ได้ขายอันนี้มื้อนึงก็ได้ขายอันนึงอย่างเงี้ยค่ะสลับกันไปเพื่อที่จะให้เกิดรายได้ตลอดนะคะเพื่อบ่มันจะบ่ได้ขาดช่วงว่าต้องรอให้มันใหญ่ต้องรอให้มันแก่ก่อนจึงได้ขายนะคะก็เลยต้องปลูกหลายๆอย่างค่ะเลี้ยงหลายๆอย่าง
เฉลี่ยรายได้ปัจจุบันต่อเดือนเนี่ยประมาณจักบาท
เฉลี่ยรายได้ช่วงนี้เนาะค่ะเหมือนกับว่ามันเป็นการเริ่มต้นก็พอได้กินได้ใช้แต่ว่าอย่างน้อยคือบ่ได้ซื้ออะค่ะที่เหลือก็ขายก็ได้อยู่ค่ะรายได้ต่ำๆก็บ่ต่ำมื้อนึงก็บ่ต่ำกว่า300มื้อใดมีเวลาหลายก็ได้เป็นพันอยู่ค่ะ
ส่วนมากลูกค้าหรือว่าเราเอาไปขายไสจั่งซี้นะครับ
ส่วนมากลูกค้า ถ้าเป็นหอยขมนะคะถ้าเป็นหอยขมนี่จะส่วนมากจะส่งทางออนไลน์มาในเพจมาส่งทาง ออนไลน์หลายกว่า แล้วก็ถ้ามื้อใดเรามีเวลาว่าง เราก็จะเอาไปขายในหมู่บ้าน ปลาหมอจั่งซี้ปลาหมอกับกุ้งฝอยมันส่งบ่ได้เนาะค่ะก็ขายในหมู่บ้าน กบจั่งซี้เขาเจ้ารู้ว่าเราเลี้ยงบางคนเขาเจ้าก็ออกมาซื้อ บางคนเขาก็ โทรให้เราเอาไปส่งจั่งซี้ค่ะ ก็ได้ส่งเรื่อยๆอะค่ะ
การจัดการพื้นที่ในฟาร์มพี่เบนแบ่งจั่งใดครับ
ส่วนใหญ่ของเราจะเน้นเป็นสัตว์น้ำหลายกว่าเนาะค่ะแต่ว่าการก่อนที่เราสิเฮ็ดฟาร์มน่ะเรามีผังเรามีแบบว่ามีรูปแบบฟาร์มแล้วอะค่ะเราก็จะได้แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกไว้เพื่อที่สิง่ายต่อการเก็บถ้าเป็นบ่อกุ้งก็บ่อกุ้งเลยบ่อปลาก็บ่อปลาเลยแล้วก็เราจะบ่ค่อยเลี้ยงปนกันเวลาเราเก็บบางเทื่อจะจับปลากุ้งก็สิทันได้ใหญ่กุ้งก็สิตายจั่งซี้นะคะเราก็เลยได้เฮ็ดการจัดการก็เลยแบ่งเป็นล็อกแล้วก็ส่วนบริเวณขอบคูอะค่ะเราก็จะปลูกกล้วยปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกผักปลูกต้นไม้เสริมก็คือต้นไม้ยืนต้นก็ส่วนมากเราสิเน้นไปทางต้นบักม่วงต้นพร้าวอะค่ะเพราะว่ากล้วยอายุเขาก็บ่ยืนเนาะค่ะประมาณ 2-3 ปีก็สิได้ตัดจั่งซี้ค่ะก็สิมีไม้ยืนต้นเพิ่มขึ้นนะคะ
การเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่มีข้อดีจั่งใดครับ
การเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะค่ะมีข้อดีคือว่ามันมีหลากหลายไหมคะมันมีหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างเจ้าเข้ามาในฟาร์มเนี่ยเจ้าบ่เอาอันนึงเจ้าก็ต้องเอาอันนึงล่ะเจ้าบ่อยากกินกุ้งเจ้าก็อยากกินหอยบ่อยากกินหอยเจ้าก็อยากกินปูบ่อยากกินปูก็อยากกินปลาเหมือนกับเฮาอยากจะเนรมิตหม้องนี้ให้เป็นห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตกลางนาได้เลยอะค่ะก็รู้สึกว่าก็ดีขึ้นกว่าเก่านะคะจากที่เฮามีรายได้ทางเดียวคือรายได้จากการเฮ็ดงานประจำแต่ตอนนี้เราก็สามารถมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาซึ่งเกิดจากเราใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานมาเฮ็ดนะคะข้อดีด้านสุขภาพคือว่าล่ะค่ะแต่ก่อนเป็นไทรอยด์ย่างน้อยนึงนี่เมื่อยหอบเฮ็ดหยังบ่ได้อะค่ะแต่ว่าพอเริ่มมาเฮ็ดเกษตรนะคะช่วงหลังๆมา7-8 เดือนหลังมาเนี่ยค่ะรู้สึกว่าสุขภาพเจ้าของน่ะดีขึ้นตอนนี้ย่างอ้อมที่8 ไร่นี่บ่เมื่อยหรอกค่ะ <laughs> ย่างได้ย่างเช้าย่างแลงได้พร้อมค่ะแล้วก็ข้อสำคัญของเฮานะคะเฮาได้อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับลูกกับเต้าเฮาเฮาบ่ได้ไปไสถ้าถึงแม้ว่าถ้าเฮาออกจากงานประจำเฮาก็สามารถเฮ็ดต่อได้เลยจั่งซี้นะคะ
ช่องทางการติดต่อสวนครับ
ช่องทางการติดต่อเนาะค่ะฟาร์มนี่ตั้งอยู่บ้านหนองทุ่มตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นถ้ามาบ่ถือโทรมาก็ได้ค่ะเบอร์โทร 086-856-4288 หรือว่าจะติดตามเพจนะคะหนองสะแบงบ้านนาฟาร์มค่ะ